สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 18 กันยายน 2566 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะ ถามมาเยอะมากครับผม หลังเลขออกเนี่ยถามมาเยอะมากครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นมีหน่อยคู่มากครับผม บนไม่เกินสี่คู่ครับผม ล่างเนี่ย ล่างครับผม ผมย้ำกับ FC ทางช่องครับ ล่างครับผม ไม่ค่อยแม่นครับผมเนาะ แต่ว่าบนแม่นมากครับผม มื้อนี้ครับผม เพิ่นก็เลยว่าครับผมเนาะ ปล่อยบนอย่างเดียวไปก่อนครับ บนอย่างเดียวไปก่อนเด้อ FC ทางช่อง อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ เลขเพิ่นครับ เลขเพิ่นน่ะ เข้าบ่อยมากครับผม 53 วิ่ง 3 บนเข้าตรงๆ วิ่ง 7 78 บนเข้าตรงๆ งวดที่แล้วครับ นี่ครับ วิ่ง 2 12 21 ครับ นี่ครับ สังเกตเพิ่นครับผมเนาะ สังเกตเบิ่งครับ เลขเพิ่นครับ วิ่งบนนะ ผมทายทำมากครับผม แม่นมากครับผม นี่ครับ เจ้านี้แม่นมาก ผมการันตีเองครับ วันนี้มาแล้วครับผมเนาะ เพิ่นส่งมาให้แล้วครับผม วันนี้ส่งมาให้แล้ว ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ บนมีแค่สี่คู่ครับผม จะให้ FC ทางช่องลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม งวดนี้ครับผม ส่งมาให้แล้วงวดนี้ครับ งวดนี้ ก็ถือว่าเข้ามาบ่อยมากครับผม เข้ามาบ่อยมากครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผม ส่งมาแล้วครับ งวดก่อนครับ งวดก่อน อยากให้ดูงวดก่อนก่อน นี่ครับ ของแท้ครับผม ของแท้ ไม่ได้โกหก บอกผิดบอกถูกครับผมเนาะ ไม่ได้โกหก FC ทางช่องครับผมเนาะ ทางช่องผมครับ ตรงๆ จริงใจกับ FC ทางช่องครับ ไม่มีการโกหก เจ้าไหนเข้าก็คือเข้าครับผม เจ้าไหนไม่เข้าก็คือไม่เข้า ไม่มีการโกหกเด็ดขาดครับผม รับประกันได้ ถ้าใครติดตามผมจริงๆนะ จะรู้ว่านิสัยผมเป็นยังไงครับ นี่ครับ ส่งมาให้ครับ 921 ครับ 2112 ครับผม งวดก่อนเนาะ ให้ดูก่อนงวดก่อนเนี่ย 78 ตรงๆ นะงวดก่อนนะ ถ้าใครจำได้ นี่ครับ งวดที่แล้วก็นี่ครับ 921 1221 งวดก่อน รอแป๊บนึงครับผมเนาะ อยากให้ดูงวดก่อนก่อน เพราะว่า FC ทางช่องเข้ามาใหม่ก็มีครับ นี่ครับ งวดก่อนครับ 78 ครับ เด่น 73 รอง 78 ครับ นี่ครับ ก็ถือว่า แม่นยำครับผมของอาจารย์ตี๋แปดริ้วโดยเฉพาะย้ำกับ FC ทางช่องโดยเฉพาะเลขบนอ่ะ แม่นมากครับผม นี่ครับ งวด1กันยาครับ78ตรงๆครับ แล้วก็งวด53ก็เข้าตรงๆครับผมเนาะวิ่ง3บน53ก็เข้าตรงๆครับถ้าใครเป็น FC ของผมจะรู้ว่า ผมไม่เคยโกหกเจ้าไหนเข้าก็คือเข้าครับผมเนาะเพราะว่าบางคนคอมเมนต์มาว่าโอ้ เลขออกมาแล้วค่อยไม่ให้ดูมันไม่ใช่นะครับคุณไม่ดูให้จบคลิปหรือว่าคุณไม่ดูทุกคลิปครับผมเนาะ ถ้าคุณไม่รู้จักอย่ามาคอมเมนต์มั่วๆนะครับ ตามนี้ครับผมเนาะวันนี้ครับวันนี้ส่งมาให้แล้วอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะคลิปต่อไปครับเป็นของพ่อยาเด้อคลิปต่อไปครับ พ่อยาส่งชุดเต็มมาให้แล้วครับ บนอย่างเดียวครับของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ เราจะมีเลขบัญชีของอาจารย์ตี๋แปดริ้วให้ FC ทางช่องพร้อมครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากพหัสขอเลขบัญชีของอาจารย์ตี๋แปดริ้วให้หน่อย นี่ครับผมพอดีผมขอเพิ่นไปครับเพิ่นก็เลยส่งมาให้ครับผมเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับผมผมจะไม่รับโอนผ่านบัญชีผมเด็ดขาดครับผมเนาะโอนให้บัญชี อาจารย์ตี๋โดยตรงหรือว่าเมื่อวานครับผมลงคลิปไปของแม่ตะละข้ามกับให้ลงเลขบัญชีแม่ตะละข้ามไปแล้ว เพราะว่าผมไม่อยากมีปัญหาย้อนหลังครับผมเนาะโอนเข้าบัญชีโดยตรงจะดีกว่าครับผม ตามนี้ครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับผมเนาะ ตี๋แปดริ้วครับอยู่ที่สะเชิงเทรา อาจารย์ตี๋แปดริ้ว บนครับ บนวิ่ง7ครับ บนวิ่ง7ชุด3ตัวมี3ชุด ชุด3ตัว3 7 2 2 7 6 6 7 3ครับเน้นที่276ครับ นี่ครับ FC ทั้งช่องสังเกตบ่ครับผม เลขออกพี่น้องเยอะมากครับผมเนาะออกมา3งวดติดต่อกันครับ6 7ล่างเลขพี่น้อง7 8ล่างไม่ใช่7 8บนเลขพี่น้อง แล้วก็1 2บน เลขพี่น้องครับผมเนาะ นี่ครับ ออกมา3งวดติดต่อกันแล้วครับเลขพี่น้อง ชุด2ตัวครับชุด2ตัว72 76 73 78ครับ นี่ครับ เน้นที่76ครับเน้นที่76นี่ครับผม เน้นที่76ครับ372 376 673 72 76 73 78บนกลับด้วยครับนี่ครับบนอย่างเดียวกลับด้วยครับ นี่ครับผมเนาะ1 ตุลาครับบนอย่างเดียวกลับด้วย เดี๋ยวผมจะเขียนเลขบัญชีให้ FC ทางช่องครับผมนี่ครับ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ อันนี้เลขบัญชีของอาจารย์ตีแปดริ้วโดยตรงครับผมเด้อ เลขบัญชีของอาจารย์ตีแปดริ้วโดยตรงครับ แบบนึงครับผม ดูก่อน 201 003 003 4392ครับถูกต้องครับผม ไพรัต แซ่จิว นี่ครับผมเพราะว่า FC ทั้งช่องก็ถามมาเยอะครับผมเนาะ โอนผ่าน ผมไม่เอานะครับโอนผ่านบัญชีโดยตรงเลยของอาจารย์ติดริ้วโดยตรงเลยครับผมเนาะ ตามนี้ครับวันที่ 1/10/66 ครับ บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ หรือว่าใครอยากมีน้ำใจก็ค่าปากกาค่ากาแฟครับผม นี่ครับเลขบัญชีครับผมตามนี้เลยครับ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม อันนี้เอาออกแผ่นเก่าออกก่อนครับ นี่ครับ วิ่ง7บนครับบนอย่างเดียวครับ372 276 673 72 76 73 78ครับ ดูก่อนถูกไหมเช็คให้ดูก่อน ถูกต้องครับผมนี่ครับ บนอย่างเดียวครับผมกลับด้วยเด้อครับผมเนาะมีแค่4คู่ครับผมนี่ครับ กลับด้วยครับ ตามนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะตามนี้นะครับ 2010034392 ครับพลัดแซ่จิวครับผมตามนี้ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะคลิปหน้าเป็นของพ่อยาครับผมของพ่อยาครับ